นักข่าวยังถามเรื่องนี้กับคุณวิษณุเครืองามที่ได้ฉายาจากซีกสื่อมวลชนสายทำเนียบนะครับว่าเครื่องจักรซักล้างนะครับที่วันก่อนแล้วท่านวิษณุก็ตอบไปเมื่อวานนี้นะครับว่าเครื่องจักรมันเสียแล้วมันอะไรอ่ะถอดปลั๊กไปแล้ว
อืม
ท่านก็ คือ ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องฉายา
อืม
คุณวิษณุนะครับวันนี้คุณวิษณุเครืองามก็ ไม่ขอประเมินสถานการณ์ทางการเมืองหลังปีใหม่นะครับแล้วก็พูดถึงอนาคตทางการเมืองของตัวท่านนะครับ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อยังไงนั้นเดี๋ยวลองฟังจากเสียงท่านรองนายกดูนะครับ
อาจารย์ครับที่ถามทิศทางการเมืองตอนนี้ลุงตู่น่าจะไปต่อถ้าโอกาสกลับมาเป็นนายกอยู่นี้
ถามผมไม่ได้หรอกต้องไปถามท่าน
ไม่หมายถึงอาจารย์จะช่วยลุงตู่ต่อ
ไม่ตอบครับ
แล้วท่านนายกขอร้องนะครับ
ถ้า เพราะว่าท่านยังไม่เคยมาพูดอะไรกับผมเนี่ย
แล้วท่านมาพูดจะพิจารณาไหมครับ
รอให้ท่านพูดกันดิ
แต่จริงๆอาจารย์ก็ยังพร้อมทำงานไหวต่อไปใช่ไหมครับ
แต่เครื่องซักแห้งนี่มันมียี่ห้อของมันนะ
แต่อาจารย์ไม่แบบว่าไม่มีหลานให้เลี้ยงเหมือนกับนักการเมืองคน
มี หนึ่งคนอาจจะมีสองคน ต่อไปด้วยซ้ำไป
แต่อาจารย์
ไอ้เลี้ยงนะผมเลี้ยงอะไรเขาไม่ได้เท่าไหร่หรอกแต่ว่า มีความสุขกับการทำงานอย่างอื่นมากกว่า
อาจารย์ยังไหวอยู่ใช่ไหมครับ การทำการเมือง
งานในงานการเมืองนะครับ
อย่าคุณจะมายุ่งอะไรกับผมเลย วันนี้ผมอยู่ อนาคตจะต้องมีประเทศไทยไม่ยอมให้ผู้ใดมาย่ำยี เคยได้ยินไหมเพลง เปล่าไม่มีอะไรอนาคตมันไม่มีใครรู้คุณก็ไม่รู้ ผมถามคุณยังอยู่ไทยรัฐไหมเดลินิวไหมอยู่มติชนไหมคุณก็ไม่รู้ หนึ่งคุณอยากจะอยู่เขาอาจจะให้คุณออก สองคุณอาจจะไม่อยากอยู่แต่เขาขอร้องให้คุณอยู่ มันก็ต้องถึงเวลาค่อยพูดกัน
นี่ฮะ ชัดไหมฮะ นี่ก็คือตัวท่านเนี่ยท่านเปรยตอนแรกว่าท่านเนี่ยอยากจะพักนะฮะอยากจะพักเรื่องทางการเมืองหรือว่าการทำงานนะครับแต่ว่า อนาคตเนี่ย ค่อยมาพูดกันโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีการขอร้องให้อยู่ให้ช่วยงานนะฮะอย่าเพิ่งมาถามในเรื่องนี้ตอนนี้นะครับจะทำงานต่อไปหรือไม่ยังไงก็ตามแต่ทุกวันนี้ก็ทำตามหน้าที่ไปนะครับนี่คือมือกฎหมายอันดับหนึ่งของรัฐบาลแทบจะทุกฟากฝั่งท่านผู้ชมฮะ นี่ก็ได้ประสบการณ์มาตั้งแต่ท่านเป็นเลขาธิการครม.มาโอ้โหกับนายกชวนกับนายกบรรหารนายกชวลิตนายกทักษิณนะครับแล้วก็มาเป็นรองนายกให้กับนายกหลายท่านนะฮะ ก็คือเป็นรองนายกให้ใครก็ตามแต่เนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยตรวจสอบในแง่ของกฎบัตรกฎหมายให้มันถูกต้องไม่ให้รัฐมนตรีไม่ให้คณะรัฐมนตรีไม่ให้รัฐบาลชุดนั้นๆที่ท่านสังกัดอยู่เนี่ย พลาดพลั้งไป นี่คนนี้ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ฮะเป็นระดับปรมาจารย์ทางกฎหมายแหละฮะ คุณ วิษณุเครืองามอายุท่าน71ปีนะครับ อายุท่าน71ปีวันนี้ก็ไม่ได้ปิดช่องฮะไม่ได้ปิดช่องถ้าเกิดต่อไปนายกขอให้ช่วยงานต่อก็ อาจจะต้องขอดูนะอาจจะต้องขอดูนะครับแล้วก็
ครับ